สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทาง YouTube นะครับ แล้วก็ FC นะครับทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาเริ่มงานกันอีกหนึ่งวันนะครับ เข้าวันที่ 4 ของการทำงาน สายบ้านของผมนะครับ ก็อยู่กับ ฮิตาชินะครับ200นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะ ตัดทางใหม่ครับทุกคนนะครับโดยตัดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตัดเข้าตรงนี้นะครับ ทุกคนตรงต้นมะม่วงนะครับ ตรงไปนู่นเลยนะครับ ทุกคน <coughs> ก็ผมมาอยู่นี่ได้4 วันแล้วครับทุกคน วันที่4แล้วนะครับ ก็งานออกนู่นครับทุกคนรับที่เราไปถมนะครับ นู่นนะครับ ดินตรงนี้ใช่ทั้งหมดเราจะออกนะครับ ตรงนี้นะครับ ออกแล้วก็มาถม นี่ครับทำทางนี้แล้วก็ถมตรงป่าหินนะครับ ทุกคน นั่นจะเป็นป่าหินนะครับนี่ ไปถมทับหมดเลยนะครับ ก็วันนี้เราก็อยู่กับ พี่นิดนะครับพี่นิดแล้วก็ลุงเนตรแล้วก็ผมนะครับ แล้วก็ รถไถนะครับ ฝนตกด้วยครับทุกคน เราก็ต้องรอ ดินแห้งๆก่อนนะครับเราก็ทำแต่ว่าดินอันนี้เป็นดินเหมือนดินผ่าครับทุกคน มัน ตก แดดฟาดมาแล้วก็ทำงานได้นะครับ ลักษณะงานเป็นการปรับที่นะครับที่ล็อกนะครับ เจ้าของอาจจะเอาไว้ขายนะครับ ทุกคนมาข้างหน้านะครับ ซื้อไม่ไหวครับทุกคนไร่ละล้านกว่าล้านแปดนะครับ ในป่าในเขานะครับไม่รู้มันแพงอะไรนะครับ ที่เป็นโฉนดนะครับ ทุกคน ถ้าหากว่างานตรงนี้ถ้าหากว่าฝนไม่ตกนะครับเราก็ ทำงานกัน งานยาวเลย ลักษณะการกินการนอนนะครับ ทุกคน ลำบากหน่อยๆนะ พัดลมไม่มีไม่มีไฟฟ้าไม่มีนะครับ ดีที่สุดคือมีน้ำนะครับผมน้ำอุดมสมบูรณ์ครับ เดี๋ยวต้องใช้รถถังมาปรับอีกหน่อยครับทุกคน ครับทุกคนตอนนี้เราก็ ทอยดินทำทางนะครับ <coughs> ก็ อีกหลายเที่ยวครับทุกคนกว่าจะทางมันจะนูนขึ้นมานะครับเพราะมันลึกนะครับตรงนี้ ที่เราจะทำทางลงไปนะครับ เป็นสิบสิบเที่ยวนะครับทุกคนตรงนี้นะครับ นี่ครับตรงนี้ครับเราก็มีดัมแมนนะครับต้องระวังนะครับถอดแบบนี้นะครับ อันตรายนะครับเบรกต้องแน่นอนนะครับ เบรกต้องแน่นอนนะครับ เราอยู่ใกล้แมคโครครับทุกคนนะครับ ตักสี่ตักอุ้มนี่ออกตัวแทบไม่ไหวนะครับทุกคน รุ่นนี้นะครับฮิตาชิ200นะครับ ก็ มาทำงานไกลบ้านก็ เราก็มาหาเงินนะครับทุกคนตั้งใจหาเงินกันนะครับ บางคนก็ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะครับทุกคนที่พักพวกเล่ากันมานะครับ กลับบ้านไม่มีตังค์แล้วครับ เราต้องตั้งใจทำงานนะทุกคน และสิ่งที่เราหวังไว้ก็จะถึงสักวันหนึ่งนะครับ เจ้าของที่ก็ ปรับ เปลี่ยนแปลนไปเรื่อยๆครับทุกคนวันนี้เอาหนึ่งอย่างนะครับพรุ่งนี้เอาอีกหนึ่งอย่าง <laughs> แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับทุกคนถ้าหากว่า มีทุนได้นะครับทุนได้ก็เราก็ทำให้ได้ครับทุกคนนะครับ <coughs> งานทีนี้งานมันก็จะไปเรื่อยๆจาก200เป็น400เป็น600เป็น1,000อย่างนี้นะพันดัมนะครับ เยอะเหมือนกันนะครับที่จะถมตรงนี้นะครับ ก็รถไถก็ดันนะครับ ตอนนี้ดินเริ่มจะ นูนขึ้นมาเยอะแล้วครับ เราต้องตั้งแท่นเหมือนกับที่เราทอยดินดั้มดินลงฝั่งนะครับทุกคน ทำคันไว้นะครับ <coughs> ผมใช้ที่จับโทรศัพท์เอานะครับทุกคน นี่ครับ เราต้องดันดินทำเป็นคันไว้อย่างนี้นะครับ ก็ ทางนี้จะไปตรงนู่นนะครับจะไปจบนู่นนะครับตรงคนเดินนู่นนะครับทุกคน นะครับ ไปครับถึงเราแล้วครับ เราอย่าลงไปลึกมากนะครับทุกคน เดี๋ยวฟรีนะครับเดี๋ยวล้อฟรีขึ้นไม่ไหวนะครับ เราต้องทำงานแบบให้ทำแบบวิธีให้ง่ายๆที่สุดนะครับทุกคน ใช้10 ล้อ1คัน6 ล้อ2คันนะครับมีลุงเน่นกับผมนะครับ1ตักครับทุกคน ดูว่าใส่กี่ตักนะครับ สองตักครับ สามตักครับทุกคน อุ้มเหมือนกันนะครับนี่ ตักที่สี่ไม่ค่อยอุ้มเท่าไหร่ครับอ๋อ โอเคนะครับแบบนี้ <coughs> เจ้าของก็เดินถือร่มมาครับทุกคนนะครับป้านะครับ มีเงินนะนี่ ถมที่ปรับดินนะครับแบ่งล็อกขายนะครับไร่ละล้านกว่าล้านกว่านะครับทุกคน <coughs> ครับทุกคนคลิปนี้ก็เป็นคลิปหน้างานของผมที่มาทำงานไกลบ้านนะครับ ที่ บ้านแม่ตะวอนะครับ <coughs> จังหวัดตากนะครับ ก็บรรยากาศงานก็เป็นคลิปคร่าวๆนะครับ ทุกคน บรรยากาศนะครับ เรามาไกลทันทีงานต้องเยอะๆนะครับ ทุกคนไม่งั้นเนี่ยเรามันไม่คุ้มกับที่เรามานะครับ เพราะว่าเราต้องตุน พวกน้ำมูกน้ำมันนะครับ แล้วก็ เช็ครถเช็ค น้ำมันโค้งน้ำมันเครื่องเช็คอะไรดีๆนะครับ เพราะว่าที่นี่อู่ซ่อมรถหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันลำบากนะครับ ทุกคนยากมันอยู่ในป่าในเขานะครับ ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ ขอ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ FC นะครับ ทุกคนที่ติดตามนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ก็ผมก็จะลงคลิปเรื่อยๆนะครับ ทุกคน สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ